มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะจากคุณเจี๊ยบวัฒนานะครับก็เตรียมจัดคอนเสิร์ตนะครับเพื่อเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เรียกว่าประสบนะฮะอุบัติเหตุนะครับเป็นแผ่นดินไหว
อุบัติภัยค่ะ
ใช่นะครับที่เนปาลนั่นเองนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ทั้งความผูกพันนะครับจากการทำงานและก็มิตรภาพดีๆนะครับที่ได้รับนะครับทำให้นักดนตรีและก็นักเขียนบทนะครับอย่างพี่เจี๊ยบวัฒนานะครับตกหลุมรักประเทศเนปาลนะฮะอย่างเต็มหัวใจ และในตอนนี้นะครับที่เนปาลนะครับได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับเสียหายทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะครับแบบประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวทำให้เธอตัดสินใจนะครับลุกขึ้นมาจัดโครงการเฉพาะกิจนะครับที่ชื่อว่าทำบุญหวังผลช่วยคนเนปาลด้วยแนวคิดที่เป็นคอนเสิร์ตที่ง่ายมากๆนะครับแต่ว่าน้ำใจดีจริงๆนะครับที่จะมาขอชวนคนฟังเพลงนะครับพร้อมกับร่วมทำบุญระดมทุนนะครับช่วยผู้ประสบภัยนะครับจากแผ่นดินไหวในเนปาลนะครับไปพร้อมๆกับเหล่าศิลปินใจบุญด้วยแหละครับ
ตอนนี้ที่รวมตัวกันด่วนๆก็จะเป็นเดียมีบานาน่าโบ๊ทมีมีกลุ่มก๊วนนักแต่งเพลงอะค่ะมิกเชษฐาบรรเจิดในระยะ สาม สี่ ห้า หก วันเนี้ยก็จะมีคอนเสิร์ตต่างๆมากมายผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ก็ชวนกลุ่มเพื่อนๆซึ่งจะเน้นไปทางอินดี้ค่ะเช่นพี่เดอะมาร์ชพี่บีคณาคามวงพราวนะคะก็มินคาแล้วก็จะมีตอนนี้ที่มีพิเศษเพิ่มมาเนี่ยคือ
ค่ะ
Director Band ก็คือก็จะมีพี่อุ๋ยนนทรีตี percussion เนี่ยค่ะ
สำหรับศิลปินเขาเองเขาได้เก็บค่าตัวไหมคะพี่
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่นโยบายของทำบุญหวังผลทุกคนมาดูแลตัวเองกันหมดเลยเอ่อเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราตีเป็นศูนย์ค่าเครื่องเสียงค่าเวทีค่าอะไรเราจะไม่มีหมดเลยเพื่อที่ให้รายได้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของผู้ที่ได้รับบริจาคจริงๆเพราะทุกคนก็มาด้วยใจที่แบบว่าอยากช่วยจริงๆ
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นบรรยากาศแบบบาซ่าเนปาลเป็นยังไงคะ
<laughs> เราก็เลยพยายามจะเซตให้มันเป็นเหมือนแบบ Thamel Street อ่าเราเซตไว้ง่ายๆว่าเหมือนจะเป็นบรรยากาศแบบ Thamel Street คือเหมือนถนนข้าวสารของบ้านเราอะค่ะก็คือจะมีของขายมีผ้าเนปาลมีสร้อยแหวนกำไลกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการแสดงดนตรีแล้วเราจะมี masala tea ซึ่งมันเป็นชาสำหรับที่เนปาลเท่านั้นแล้วก็จะมีโมโม่ซาโมซ่าไว้ให้คนได้เสพบรรยากาศคล้ายๆว่ามันเป็น Little เนปาลนะคะมีอาหารเนปาลชาเนปาลขายในงานค่ะ
เห็นบอกว่ารูปแบบของการบริจาคจะเป็นการเก็บค่าเข้างานใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะเราจะมีหยอดกล่องค่ะหยอดกล่องหยอดกล่องเข้างานก็คือคนละสองร้อยบาทหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ตามแต่จิตศรัทธาแล้วที่เหลือของใช้ในงานทั้งหมดที่ขายเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆก็คือจะใส่กล่องแล้วก็ร่วมเป็นเงินสมทบทุนบริจาคไปด้วยเลย ปลายทางของเงินครั้งนี้ค่ะเราจะมอบให้พี่ธันวาซึ่งเป็นคนเนปาลที่ในที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะซึ่งการช่วยเหลือของเขามันจะเป็นการช่วยเหลือแบบยิงตรงไปตามจุดต่างๆเลยความช่วยเหลือทั้งหมดตอนนี้ที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกเนี่ยมันกระจุกกันอยู่มันมันบริหารจัดการไม่ได้มันไม่ได้กระจายถึงประชาชนตอนนี้ประชาชนจริงๆเดือดร้อนเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือแบบของพี่ธันวาเนี่ยเป็นความช่วยเหลือแบบเพื่อนสู่เพื่อนเขาก็จะบินไปแล้วก็บินกลับ เบื้องต้นตอนนี้หน้ากากนะคะกันฝุ่นค่ะเจลล้างมือที่เป็นฆ่าเชื้อโรคผ้าอนามัยนะคะนมผงสำหรับเด็กทุกวัยนะคะเพราะว่าตอนนี้เด็กเนี่ยจะขาดนมกันอยู่แล้วแล้วก็น้ำดื่มสิ่งที่จะต้องการจริงๆแล้วอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์คือเครื่องกรองน้ำถ้าเราให้เครื่องกรองน้ำเนี่ยเขาสามารถใช้เครื่องนี้กรองน้ำบาดาลดื่มได้แล้วก็ในระยะยาวเขาจะแบ่งปันกันได้ดีมากกว่า
โครงการการกุศลสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม ตั้งแต่เวลาบ่าย สองโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ ที่ร้านอาหารเนปาลหิมาลายาสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงหรือใครที่อยากร่วมส่งความช่วยเหลือไปประเทศเนปาลนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณด้วยนะฮะกับเรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มนะนะครับก็อย่าลืมไปดีไปช่วยแล้วกันวันที่
กิจกรรมดีๆเนาะ อืม
เก้า พฤษภาคมนะฮะผมเองก็มีเวลาว่างอยู่
ค่ะ
ไม่แน่เดี๋ยวได้เจอกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ